หอมมากครับไม่ทันย่างที่ หอมเครื่องแกง แล้วก็มีความเผ็ดร้อนนิดๆเพราะว่าผมใส่ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เรา วันนี้มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เสนอเมนู ห่อหมกปลาซิวปักใต้นะครับ มาดู วิธีทำ เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ติดตามชมกันนะครับ สำหรับวัตถุดิบในการทำเมนู ห่อหมกปลาซิวปักใต้ของเรานะครับ จะประกอบไปด้วยขี้มินนะครับ ตะไคร้หรือว่าไคร้ พริกสด พริกไทยดำนะครับ กระเทียม วัตถุดิบสำคัญของเรานะครับ ปลาซิวนะครับลูกปลาซิว เพื่อปรุงรสกันด้วยเกลือนะครับ ง่ายๆ เมนูโบราณนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ นี่นะครับเตรียมเครื่องเรียบร้อยเลยครับ ลงมือโขลกนะครับนำเกลือใส่ลงไปเลยนะครับ เกลือขี้มินพริกไทย พริกเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับโขลกได้พอประมาณนี้นะครับไม่ต้องละเอียดมาก เดี๋ยวเราก็ทำกัน คลุกกับปลาเลยก็ถึงห่อย่างกันครับ นี่นะครับปลาเรา ได้ปลาซิวสวยๆมาเลยครับ สดๆคลุกเครื่องกันเลยครับ ซอยใบมะกรูดเพิ่มความหอมได้อีกครับ หอมมากครับไม่ทันย่างที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมย่าง ครับ นี่นะครับหลังจากที่ว่าคลุกกันเรียบร้อยแล้วก็มาทำการห่อนะครับใช้ใบตองหรือถ้ามีใบขมิ้นนี่จะดีมากเลยนะครับใช้ใบขมิ้นห่อมันจะหอมมากที่นี่ผมหาใบขมิ้นไม่ได้ก็เลยใช้เป็นใบตองนะครับ ห่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการย่างกันครับ ห่อหมกของเราเกือบได้ทีแล้วนะครับ ย่างกันแบบ เรื่อยๆนะครับใช้ไฟอ่อนๆย่างกันให้หอมเป็นหอมหอมมากครับตอนนี้ กลิ่นหอมฟุ้งเลยหอมเครื่องสมุนไพรของเรา นี่นะครับเกือบได้แล้ว หอมหอมน่ากินเลยนะครับ ครับผม เรามาเข้าสู่โหมดการชิมกันนะครับ นี่นะครับ ห่อหมกปลาซิว ห่อหมกโบราณ ห่อหมกสูตรนี้ผม แปลงนิดน้อยนะครับ คือ เพิ่มใบมะกรูดสมัยก่อนตอนเด็กกิน สมัยเด็กๆนะครับ คนโบราณก็จะใช้ ใบขี้มิ้นนะครับ ในการห่อ ถึงก็ไม่ได้ใช้ใบมะกรูดแต่ผมดัดแปลงใช้ใบมะกรูดเพิ่มความหอมเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสูตรก็ยังคงเดิมครับใช้แค่เกลืออาศัยความสดจากปลาซิวนะครับถ้าปลาเรายิ่งสดเมนูนี้ก็ยิ่งร้อยนะครับผม มาชิมเหมือนครับว่ามันพรีมั่ง นี่นะครับ หอมเครื่องแกง แล้วก็ มีความเผ็ดร้อนนิดๆเพราะว่าผมใส่พริกแล้วก็พริกไทย แล้วก็ถึงกับหอมที่เราทำการย่างนะครับหอมใบตองร้อยครับเมนูนี้ถือว่าร้อย ลองทำทานกันดูนะครับ ยิงปลาเราซอสยิงร้อยครับ พานครับ ไอ้ยะ อร่อย ร้อยร้อยร้อย กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ร้อยครับเมนูนี้ลองไปจัดกันเลยครับ สักคำก่อนสักคำก่อน ร้อยร้อยครับ ผ่านผ่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ในช่อง YouTube กันด้วยนะครับ เมนูหน้าจะมีอะไรให้ติดตามชมรอชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ กินข้าวกันครับ